สวัสดีค่ะ ครูสาธิดาเฟื่องฟูกิจการนะคะ สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนอ่านพยัญชนะและสระได้ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เพื่อให้นักเรียนอ่านเลขไทยได้นะคะ และข้อที่ 3 ค่ะ เพื่อให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำได้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่ 37 ค่ะ ให้นักเรียนฝึกเปิดหนังสือด้วยตัวเองนะคะ มีเลข 3 กับเลข 7 นะคะ 37 ค่ะ เราจะอ่านต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ บทที่ 4 ตามหานะคะ เปิดไปหน้า 37 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านหนังสือไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ให้นักเรียนชี้นิ้วนะคะ แล้วก็อ่านตามคุณครูได้เลยค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ขอไข่อ่านว่าขอ ฉอฉิ่งอ่านว่าฉอ ถอถุงอ่านว่าถอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยออกเสียงพยัญชนะอย่างเดียวนะคะ ขอ ฉอ ถอ ผอ สอ หอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เร็วกว่าเดิมเลยนะคะ ขอ ฉอ ถอ ผอ สอ หอ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเสียงพยัญชนะนั้นเสียงจะเป็นยังไงคะ เสียงจะสูงนะคะ เพราะมันคือพยัญชนะอักษรสูงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ออกเสียงตามคุณครูได้เลยค่ะ คอควายอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ ชอช้างอ่านว่าชอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ พอพานอ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกเสียงพยัญชนะอย่างเดียวนะคะ คอ งอ ชอ ทอ ทอ นอ พอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ คองอ ชอ ทอ ทอ นอ พอ พอ มอยอ รอ ลอ วอ นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าจะมีพยัญชนะที่มีคู่เสียงเหมือนกันอยู่สองคู่ ใครตอบได้บ้างคะ คู่เสียงไหนที่มีเสียงเหมือนกันค่ะ รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันแต่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ คู่ที่หนึ่งได้แก่ ทอทหารกับทอธง ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงก็อ่านว่าทอ ทอ ทอ ออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน ทอตัวแรกเป็นทอทหาร ทอตัวที่สองคือทอธง แต่ออกเสียงเหมือนกัน ทอ ทอ นะคะ ต่อไปค่ะ ยังมีอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่มีเสียงเหมือนกัน นั่นก็คือคู่นี้นะคะ พอพานกับพอสำเภาค่ะ พอพานอ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอ พอ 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 พอตัวแรกคือพอพาน พอตัวที่สองคือพอสำเภานะคะ เสียงเหมือนกัน แต่รูปร่างหน้าตาเป็นไงคะ ไม่เหมือนกัน แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนสังเกตดูที่พอพานค่ะ เปิดเรียนมา2อาทิตย์นะคะ คุณครูเห็นนักเรียนเขียนพอพานยังไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆเขียนพอพานแบบนี้กันค่ะ เด็กๆเขียนพอพานแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ แหลมๆตรงกลางนี้ ไม่ขึ้นมาถึงข้างบน ซึ่งเป็นพอพานที่ไม่ถูกต้องนะคะ คุณครูให้นักเรียนแก้ไขเป็นพอพานที่มีแหลมๆขึ้นมาถึงข้างบนแบบนี้นะคะ พอพานแบบนี้จึงเป็นพอพานที่เป็นไงคะ ถูกต้องค่ะ ให้นักเรียนฝึกเขียนพอพานที่ถูกต้องแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านสระกันนะคะ เราอ่านพยัญชนะกันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาฝึกอ่านสระนั้นนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้ตามได้เลยนะคะ อ่านสระ สระโอ อ่านว่าโอ สระไอไม้มาลาย อ่านว่าไอ สระไอไม้ม้วน อ่านว่าไอ สระไอตัวนี้นะคะ เรียกว่าสระไอไม้มาลาย สระไอ เรียกว่าสระไอไม้ม้วนนะคะ เราสังเกตว่าหัวมันจะเหมือนกัน แต่ท้ายหรือหางของมันจะต่างกันนะคะ ต่อไปค่ะ มาฝึกอ่านเลขไทยกันนะคะ อ่านเลขไทย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้คุณครูจะชี้เลขไทยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ตัวเลขไทยมีความสำคัญนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไทย เราจึงต้องรู้จักตัวเลขไทยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าต่อไปได้เลยนะคะ หน้าต่อไปนั่นก็คือหน้าที่ 38 เองค่ะ เปิดต่อไปหน้าที่ 38 ค่ะ เรามาอ่านแจกรูปกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนเลยนะคะ ขอนิ้วชี้หน่อยค่ะ ชี้เลยค่ะ สระโอ สระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วนนะคะ พยัญชนะนะคะ พยัญชนะกอไก่อ่านว่ากอกอกอโอโกกอไอไก โก ไก ต่อไปค่ะ พยัญชนะจอจาน จอ จอ จอโอโจ จอไอใจ จอไอใจ โจ ใจ ใจ ต่อไปค่ะ พยัญชนะดอเด็ก ดอ ดอ ดอโอโด ดอไอได ดอไอได โด ได ได ต่อไปค่ะ พยัญชนะตอเต่านะคะ ตอ ตอ ตอโอโต ตอไอไต โต ไต ต่อไปค่ะ พยัญชนะบอใบไม้ บอ บอ บอโอโบ บอไอใบ บอไอใบ โบ ใบ ใบ ต่อไปค่ะ พยัญชนะปอปลา ปอ ปอ ปอโอโป ปอไอไป โป ไป ต่อไปค่ะ พยัญชนะออ่าง อ อ อโอโอ อไอไอ โอ ไอ พยัญชนะขอไข่ค่ะ ขอ ขอ ขอโอโข ขอไอไข โข ไข ต่อไปค่ะ พยัญชนะหอหีบนะคะ หอ หอ หอโอโห หอไอไห โห ไห ต่อไปค่ะ พยัญชนะงองู งอ งอ งอโอโง งอไอไง โง ไง ต่อไปค่ะ พยัญชนะนอหนูนะคะ นอ นอ นอโอโน นอไอใน นอไอใน โน ใน ใน ต่อไปค่ะ พยัญชนะมอม้านะคะ มอ มอ มอโอโม มอไอไม เมื่อกี้นี้เราฝึกอ่านสะกดคำนะคะ ฝึกอ่านแจกลูกกัน ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านเป็นคำนะคะ เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ ถ้าเราอ่านเร็วๆก็จะสนุก หรือถ้าเราอ่านเป็นจังหวะก็จะสนุกยิ่งขึ้น จะทำให้การอ่านหนังสือของเราสนุกค่ะ เริ่มเลยนะคะ โก ไก โจ ใจ ใจ โด ได ได โต ไต โบ ใบ ใบ โบ โป ไป โอ ไอ โข ไข โห ไห โง ไง โน ใน ใน โม ไม่ อีกรอบนึงนะคะ อาจจะให้เร็วกว่าเดิมก็ได้ เพื่อให้เราฝึกความคล่องตัวนะคะ ในการอ่านนะคะ โกไก โจ ใจ ใจ โด ได ได โต ไต โบ ใบ ใบ โป ไป โอ ไอ โข ไข โห ไห โง ไง โน ใน ใน โม ไม่ สนุกไหมคะ ก็สนุกดีนะคะต่อไปค่ะ เปิดหน้าต่อไปได้เลยนะคะ หน้าต่อไปนะคะ อ่านแจกลูกสะกดคำค่ะ เรามาอ่านสะกดคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านสะกดคำ คำ พยัญชนะ สระ สะกดว่า อ่านว่า โต พยัญชนะตอเต่า สระโอ สะกดว่า ตอ โอ โต โค พยัญชนะคอควาย สระโอ สะกดว่า คอ โอ โค ไป พยัญชนะปอปา สระไอ สะกดว่า ปอ ไอ ไป ไว พยัญชนะวอแหวน สระไอ สะกดว่า วอ ไอ ไว ใจ พยัญชนะจอจาน สระไอ สะกดว่า จอ ไอ ใจ ใย พยัญชนะยอยักษ์ สระไอ สะกดว่า ยอ ไอ ใย เรามาฝึกอ่านเป็นคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากข้างบนลงข้างล่างนะคะ โต โค ไป ไว ใจ ใย และอ่านจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนค่ะ เพื่อฝึกความคล่องในการอ่านนะคะ ใย ใจ ไว ไป โค โต เด็กๆสามารถอ่านให้เร็วกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครอ่านได้เร็วและถูกต้องทุกคำแสดงว่าเก่งมากยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ฝึกอ่าน บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ยอโอกอโยก ปอไอไป โยกไป ทอไอไถ นออานา ไถนา ทออาทา นออีนี ทานี มออีมี คอโอโค มีโค ลอโอโล ลอเอเล โลเล วอเอเว ลออาลา เวลา หออาหา พอแอแพ หาแพ มาฝึกอ่านเป็นคำอีกรอบหนึ่งนะคะ ใบโบก โยกไป ไถ นา ทานี มี โค โล เล เว ลา หา แพ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ฝึกสังเกต คำที่ มีความคล้องจองกันนะคะ หรือคำที่ มีความเหมือนหรือว่า มีลักษณะคล้ายกันนะคะคำว่าใบโบกโยกไป โบกคำว่าโบกกับคำว่าโยก เด็กๆสังเกตดูนะคะ คำว่าโบกกับคำว่าโยกมีสระโอเหมือนกัน มีกอไก่เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าไป กับคำว่าไถเห็นไหมคะ สองคำนี้จะมีสระไอเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะคำว่านากับคำว่าทา มีสระอะไรเหมือนกันคะ ใช่แล้วค่ะ คือสระอาเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะคำว่านีกับคำว่ามี มีสระอะไรเหมือนกันคะ สระอีนั่นเองค่ะคำว่าโคกับคำว่าโล มีสระโอเหมือนกัน คำว่าเลกับคำว่าเว มีสระเอเหมือนกันค่ะ คำว่าลากับคำว่าหา ก็มีสระอาเหมือนกัน คำพวกนี้เราเรียกว่าคำคล้องจอง เด็กๆสังเกตดูก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันทีหลังนะคะ ตอนนี้ให้ทุกคนลองฝึกสังเกตดูค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียน ให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะเปิดไปหน้าที่62ค่ะ62เป็นตัวเลขไทยนะคะเลข6อยู่ข้างหน้าเลข2อยู่ข้างหลังค่ะอ่านว่า62นะคะแล้วก็มีตัวหนังสือด้วยนะคะหน้า62นะคะเด็กๆต้องพยายามฝึกเปิดหนังสือเองนะคะและฝึกพยายามหาเลขหน้าเองนะคะเด็กๆทุกคนต่อไปค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดเจอหน้านี้แล้วนะคะเอานิ้วชี้ชี้ข้อที่4เลยค่ะแล้วอ่านคำสั่งพร้อมกันนะคะเขียนคำที่ใช้สระเหมือนคำข้างหน้า เขียนคำที่ใช้สระเหมือนคำข้างหน้าให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่ารูปร่างลักษณะ ในหน้านี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด3ลักษณะหรือ3จำพวกจำพวกแรกหรือลักษณะแรกจะเป็นหัวใจ อย่างที่2จะเป็นรูปปูและอย่างที่3จะเป็นรูปเต่านะคะ คำแรกในรูปหัวใจนี้คือสระไอไม้ม้วนแล้วก็จอจาน เวลาเราอ่านสะกดเราจะสะกดว่าจอไอใจ จอไอใจนะคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าคำที่มีสระไอไม้ม้วนน่าจะมีคำอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้เอามาเติมในหัวใจที่เหลืออยู่นี้นะคะคุณครูมีมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ดูค่ะอันแรกเลยนะคะ สระไอไม้ม้วนค่ะคำแรกที่คุณครูจะมาให้นักเรียนได้รู้จักนะคะนั่นคือบอไอ ใบ สอไอ ใส คอรอไอใคร หอไอไหไม้โทให้ยอไอใย หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ หอมอไอไหมไม้เอกใหม่ ฝอไอไฝไม้เอกไฝ นอไอใน ตอไอไตไม้โทใต้ บอไอใบไม้โทใบ กอลอไอไกลไม้โท ใกล้ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะคำว่าใกล้ คำว่าใหญ่ คำว่าใหม่ มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะและวรรณยุกต์ก็จะอยู่ตัวที่2ค่ะ ไม้โทอยู่บนลอลิงสำหรับคำว่าใกล้ ไม้เอกอยู่บน มอม้าคำว่าใหม่ และไม้เอกอยู่บนยอหญิงคำว่าใหญ่ ให้นักเรียนสังเกตดูแล้วก็เติมให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนเลือกคำที่ชอบ นะคะเขียนลงในหัวใจได้เลยค่ะคุณครูมีมาให้นักเรียนได้รู้จักหลายคำเลยนะคะ คำว่าใบ ใส ใคร ให้ ใย ใหญ่ ใหม่ ไฟ ใน ใต้ ใบ ใกล้ เด็กๆเลือกมา3คำเลยค่ะ เติมในหัวใจดวงที่1หัวใจดวงที่2และหัวใจดวงที่3เลือกเติมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปปูนะคะ มีคำว่าปอไอ ไป สระไอไม้มาลาย แล้วพยัญชนะต้นปอปลา เวลาอ่านสะกดอ่านว่า ปอไอ ไป ปอไอ ไป ให้นักเรียนหาคำที่มีสระไอไม้มาลาย มาเขียนในปูนะคะ เวลานักเรียนเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด จะมีช่องให้นักเรียนใช่ไหมคะ เขียนภายในบรรทัดนี้เลยค่ะ เขียนม้วนหัวให้กลม เขียนลากเส้นให้ตรงนะคะ คุณครูมีสระไอไม้มาลายมาให้นักเรียนได้รู้จักกันด้วยนะคะ เด็กๆลองสะกดตามคุณครูค่ะ ฟอไอ ไฟ รอไอ ไร หอไอ ไห อไอ ไอ ยอไอ ไย กอไอไกไม้เอก ไก่ ขอไอไข่ไม้เอก ไข่ วอไอไวไม้โท ไว้ ดอไอไดไม้โท ได้ ถอไอ ไถ ชอไอ ชัย วอไอ ไว ซอไอ ไซ ให้นักเรียนนะคะ เลือกคำที่มีสระไอไม้มาลาย มาเขียนในปูนะคะ มาเขียนในปู เลือกมาแค่3คำที่นักเรียนชอบนะคะ เดี๋ยวจะอ่านเป็นคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไฟ ไร ไห ไอ ใย ไก่ ไข่ ไว้ ได้ ไถ ชัย ไว ไซ นักเรียนเลือกเขียนในปูเลยนะคะ และรูปเต่าค่ะ ในรูปเต่านะคะ มีสระโอ แล้วก็มีต่อเต่าค่ะ สระโอ รูปร่างหน้าตาคล้ายกับอะไรคะ พยัญชนะรอเรือ แต่มันจะตัวโตกว่านะคะ แล้วก็หัวเข้าส่วนรอเรือจะหัวออกนะคะ สระโอ แล้วก็ต่อเต่า เวลาเราอ่านว่า ตอโอ โต ตอโอ โต นะคะ ให้นักเรียนหาคำที่มีสระโอ มาเขียนลงไปในเต่า3ตัวนี้นะคะ คุณครูมีมาให้นักเรียนด้วยนะคะ นั่นก็คือ กโอ โก จโอ โจ ตโอ โต บโอ โบ อโอ โอ นโอ โน คโอ โค มโอ โม สโอ โส หโอ โห นะคะ อ่านสะกดคำเสร็จแล้ว เรามาฝึกอ่านเป็นคำค่ะ โก โจ โต โบ โอ โน โค โม โส โห ให้นักเรียนเลือกคำที่ชอบมา3คำ แล้วเขียนลงไปในเต่าได้เลยนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนสระโอ ให้ตัว โตกว่าเส้นบรรทัดยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ เขียนสระโอ แบบนี้เลย นะคะ เขียนคำว่า สมมติคุณครูชอบคำว่าโก สระโอ เขียนเลยเส้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ เด็กๆเลือกเองได้เลยค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดอีกหน้าหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ 63 ค่ะ เด็กๆดูหน้า 63 มีเลข 6 กับเลข 3 นะคะ แล้วอ่านว่าหน้า 63 ตรงนี้นะคะ 63 เมื่อเราเปิดมาหน้า 63 แล้วต้องอ่านคำสั่งก่อนค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 5 เติมคำหรือตัวเลขไทย เติมคำหรือตัวเลขไทย นั่นก็คือ เราอาจจะเติมเป็นคำหรือเติมเป็นตัวหนังสือ หรือเขียนเป็นตัวเลขไทยก็ได้ แล้วแต่ช่องนะคะ มีลูกโป่งทั้งหมด 10 ลูกนะคะ เรามาดูลูกตรงไหนดีก่อน ลูกตรงกลางก่อนไหม หรือลูกตรงไหน ลูกไหนก็ได้ที่นักเรียนชอบนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาดูคุณครูขอทบทวนค่ะ ขอทบทวน นี่ ขอทบทวน เลข 0 มีไหมคะในนี้ ไม่มีนะคะ เลข 0 ไทย ตัวหนังสือคำว่า 0 เขียนแบบนี้นะคะ เลข 1 ไทย ตัวหนังสือเขียนว่า หอนออึงอหนึ่งไม้เอก 1 เลข 2 ไทย เขียนเป็นตัวหนังสือว่า สองอ 2 เลข 3 ไทยเขียนเป็นตัวหนังสือว่าสอาม3เลข 4 ไทยเขียนเป็นตัวหนังสือว่าสออีสีไม้เอก4ค่ะ เลข 5 ไทยเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าหออาหาไม้โท5เลข 6 ไทยเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า หอโอกอ6ค่ะเลข 7 ไทยเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า จอเอดอ7เลข 8 ไทยเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า ปอแอดอ8เลข 9 ไทยเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่ากอเอาเกาไม้โท9เลข 10 ไทยเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าสออีบอ10เด็กๆนะคะควรเขียนเลข 1 ถึงเลข 10 ไทยได้และควรเขียนตัวหนังสือ 1 ถึง 10 ได้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมต้องเขียนเลข 0 ให้ได้ด้วยนะคะ เด็กๆมาดูค่ะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น คุณครู ตรงกลางเลยค่ะโอ้ยเลข 3 ไทยเขาให้เลข 3 ไทยมา เราต้องเขียนคำว่าอะไรคะ คำว่า 3 อยู่นี่ค่ะเขียนในช่องนี้ได้เลยนะคะ สอ เขียนตัวตรงๆสวยๆคุณครูเขียนไม่สวยเลยนะคะเด็กๆเขียนให้ตัวสวยกว่าของคุณครูเลยนะคะ สอ อาม 3แบบนี้นะคะ เด็กๆเขียนแบบนี้เลยหรือ คำว่า 10คำว่า 10 อยู่ไหนนะนี่ 10 ตัวเลข 10 ไทยเขียนแบบนี้ค่ะเด็กๆเขียนในช่องนี้สวยๆนะคะด้วยตัวเลขไทย เขียนเลข 1 แล้วก็เขียนเลข 0 อุ้ยครูเขียนเลยเส้น ไม่สวยเลยเด็กๆเขียนให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะ ขอลบเขียนใหม่นะคะ ขอลบเขียนใหม่โอเค ขอลบเขียนเลข 0 ให้อยู่ในเส้นเด็กๆก็เหมือนกันนะคะเวลาที่เราเขียนผิดแล้วเราต้องลบให้สะอาดแล้วค่อยเขียนลงไปใหม่อย่าเขียนทับลงไปนะคะจะทำให้งานของเราไม่สะอาดแล้วก็ไม่สวยงามค่ะ ทำแบบนี้นะคะเด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆน่าจะทำได้ค่อยๆทำค่อยๆเขียนนะคะเวลายังมีอีกเยอะเลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้รวบรวมนำมาส่งคุณครูในวันศุกร์นะคะ แล้วก็รับคืนในวันจันทร์นะคะ ถ้าใครส่งก่อนก็ได้รับคืนก่อนนะคะ ก่อนจากการวันนี้ค่ะ ผู้ใดต้องการหาความรู้ เขาจะต้องศึกษา แต่หากผู้ใดอยากมีปัญญา เขาผู้นั้นจะต้องคอยสังเกตการค่ะ การสังเกตจะทำให้คนเราฉลาดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ